ด้วยความเคารพ ผ่านไปทางท่านประธานไปถึงท่านสมชาย อะไรที่มันแพงเนี่ยนะครับก็อย่าไปกินมัน ใช่ไหม ก็กินของที่มันถูก เข้าใจไหมล่ะวิธีการแก้ง่ายๆนะฮะมะนาวแพง ช่วงไหนมะนาวแพง เพราะมันไม่ออกดอกออกผลก็อย่าไปกินมะนาว ไปกินมะขามแทน เปรี้ยวเหมือนกัน พอมะขามแพง ก็ไปกินมะยมเสีย เข้าใจไหมล่ะ
เปรี้ยวเหมือนกัน
นะถ้ามะยมมันแพงอีกก็ไปกินมะม่วงดิบที่เปรี้ยวๆเอาที่มันแทนกันตามฤดูกาลทุเรียนแพงใช่ไหมเพราะว่าจีนลงจีนมาซื้อไปหมดทุเรียนแพง กินที่มันหนามๆเหมือนกัน
มีอะไรเหลือครับ
ขนุนน่ะ หนามมันเล็กกว่าหน่อยปลอกก็ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนมันแพงอย่าไปกินมันนะฮะเราต้องรู้จักแก้ปัญหาไข่แพงก็ให้เลี้ยงไก่เอง ผักชีแพงที่บอกเมื่อกี้ ก็ให้ปลูกกินเอง จำได้ไหมน้ำท่วมกทม ผู้ว่ากทมก่อนนู้น แนะนำว่ายังไง อยู่ไม่ได้ ย้ายไปอยู่บนดอยซะ น้ำก็ไม่ท่วม แก้ง่ายๆ ถุงเท้าขาดอย่าทิ้ง อย่าทิ้ง เก็บเอาไว้ ไอ้ที่ขาดทิ้งไป อีกข้างที่อยู่รออีกข้างหนึ่งมันขาด ไอ้คู่นั้น มันขาดก็ไปเอาคู่นั้นมาใส่กับคู่นี้ คนละสีก็อย่าตกใจนายกทำได้ใครก็ทำได้ ไม่เห็นน่าตกใจตรงไหน มันเป็นแฟชั่น เพราะฉะนั้นท่านสมชายยุคนี้เนี่ยมันต้องรัดเข็มขัด อย่าฟุ้งเฟ้อนี่ผมสั่งลูกทีมผมไม่หมดแล้วในพรรคผมเนี่ยห้ามฟุ้งเฟ้อ เลิกสักทีหนึ่งช่วงนี้ให้หยุดก่อน ให้รัดเข็มขัดก่อนหยุดกินปลาดิบก่อน หันมาจกปลาแดกก่อน อร่อยด้วย
มันประหยัดกว่าด้วย
ประหยัดกว่าด้วยไข่ปลาคาเวียร์เนี่ย เลิกเปิดกระป๋องเลยช่วงนี้ กินไข่ปิ้งไปก่อนช่วงนี้ เอาดีกว่านั้นหน่อยก็ได้ไข่มดแดงเนี่ยแหละ
ไปก็ให้กินอาหารชั้นสูงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เอาดิ ไม่สูงสอยไม่ถึงนะท่านประธาน เขย่าไม่เป็นเนี่ยบาดเจ็บเอาง่ายๆผมให้น้องคิงไปเขย่าเนี่ย นุ่งเกงในตัวเดียว แสบไป2 วัน ท่านประธานครับในประการสุดท้าย อันนี้ไม่ใช่นโยบายพรรคผมที่เป็นพรรคร่วมเลย ได้ยินเสียงมาแว่วๆครับท่านประธาน ผมว่าท่านเสน่ห์ก็ไม่พอใจผมอยากให้ท่านเสน่ห์พูดเรื่องนี้หน่อยไอ้สัญญาทาสโทรเวเนี่ย นะผมอยากจะเรียกโทรเวนเนี่ย ไม่รู้ใครไปเซ็นสัญญายืดอายุสัมปทานไปอีกเพื่อให้เขาลดราคาลงมานี่ได้ยินแว่วๆอีกแล้วให้มันขึ้นไปเลยไม่ต้องต่ออายุสัมปทานแล้วพรรคผมเนี่ยจะค้านเต็มที่เลย ว่าไม่ให้ขึ้นราคา แล้วก็ไม่ให้ลดราคา
ตกลงจะเอายังไงครับ
คือให้เขาไปตามปกติตามสัญญาท่านประธานสัญญาจดกันไว้ยังไงทำกันไว้ยังไงขึ้นกี่ปีกี่เปอร์เซ็นต์เท่านี้ปีเท่านี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลยจนกว่าจะหมดอายุสัญญาไม่ยืดอายุสัญญาสัมปทานอีกแล้วเอาแค่นี้แหละเพราะว่าอะไรท่านประธาน ก็เซ็นสัญญากันไปแล้วก็ว่ากันไปตามนั้น จะมาหาเสียงโดยวิธีใช้เงินของหลวงเนี่ยผมว่ามันไม่ถูก ใครใช้คนนั้นก็ต้องเป็นคนจ่าย ถ้าไม่อยากจ่ายก็วิ่งข้างล่าง ทำข้างล่างให้มันโฟล์นะฮะนี่วันนี้มีนายตำรวจอดีตนายตำรวจมาด้วยไปดูให้มันเรียบร้อย ให้ข้างล่างมันโฟล์ไม่ใช่ไปทำข้างล่างให้มันติดเพื่อจะบังคับให้ขึ้น สิ่งเหล่านี้ฮะถึงแม้ผมจะเป็นรัฐบาลที่ถูกด่ามาตลอดแต่ผมว่าถูกพ่วงตลอดเลย พอก็ด่าอีกพรรคหนึ่งก็มาโดนพรรคนี้ด้วยเพราะมาร่วมกับเขา นี่ผมกำลังคิดอยู่ว่าครั้งต่อไป จะไปรวมกับพรรคสีน้ำเงินแล้วจะตั้งรัฐบาลใหม่ท่านเสน่ห์จะไปด้วยกันไหมล่ะ ด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับน่าจะชวนกันลับหลังไม่น่าจะชวนกันต่อหน้าแบบนี้นะฮะเชิญท่านคิงครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ และท่านสมาชิกทุกท่านนะครับกับผมนายณภัทร ชุ่มจิตตรีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับผมเป็นรัฐมนตรีคนใหม่ไฟแรงนะครับถ้าไฟไม่แรงผมย่างมาล่าของผมไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้นะครับผมมี4มาตรการนะครับที่จะ เป็นมาตรการเร่งด่วนนะครับช่วยแก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องของแพงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ1คุมราคา2ลดขนาดสินค้า3บาทเดียว ช็อปเที่ยวได้ทั่วไทยนะครับ4ดึงศิลปินมาช่วยงานกระทรวงนะครับอธิบายอย่างนี้ครับสั้นๆคุมราคาครับเราจะทำยังไงครับสินค้าที่ราคาแพงเพราะอะไร ราคา มันขึ้นราคาเราต้องคุมราคาเราจะทำมาตรการเร่งด่วนครับ สั่งเร่งโรงงานทอผ้าครับ ตัดผ้าให้ได้เยอะที่สุดครับ เวลาประชาชนไปจ่ายของที่ตลาดเจอสินค้าราคาแพงเอาผ้าเนี่ยไปคุมราคาสินค้าครับ พอเราคุมราคาได้เราได้ของถูกครับท่านประธานครับ มาตรการที่2ครับ ลดขนาดสินค้า ท่านสมชายเห็นแล้วใช่ไหมครับข้าวหลาม เปลี่ยนจากด้ามยาวมาอยู่ท่อนสั้นปลายกระบอก
ครับ
ข้าวสารบ่นว่าแพง ต่อไปลดขนาดข้าวสาร ให้เหมือนข้าวสารที่ใส่บาตรงานตักบาตรเทโวครับ ซองเล็กๆครับ หุงแค่พออิ่มครับ เพราะถ้าหุงขึ้นหม้อเกินไปบูดครับ กินไม่ทัน นะครับคราวนี้ประชาชนจับต้องได้ใช้จ่ายได้นี่มาตรการเร่งด่วนนะครับ มาตรการที่3ครับ บาทเดียว ช็อปเที่ยวทั่วไทย ทำอย่างไรครับ ผู้ชาย บวชพระครับ ผู้หญิงบวชชีครับ เห็นไหมครับพระมีบาทเดียวธุดงค์ได้ทั่วไทยครับ จะกินอะไร จะเข้าตลาดไหนได้หมดครับ บาทเดียว นี่ครับมาตรการที่3มาตรการที่4ครับ เรื่องการขาย ถ้ารัฐบาลขายไม่เก่งเราต้องดึงศิลปินมาช่วยอย่างที่เห็นนะครับที่บอกว่าน้องไมค์ cover ลิซ่าเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมครับมาเยาวราชทีก็เยาวราชก็ดังเพราะฉะนั้นเราต้องนึกถึงศิลปินรุ่นเก่าๆด้วยนะครับท่านประธานครับ เราจะดึง ไม้พิรมพรมาช่วยที่กระทรวง ไม้พิรมพรมาช่วยอะไรครับช่วยขายอะไรขายแรงแต่งนางนะครับคนที่สองนักร้องหญิงครับดอกอ้อทุ่งทอง ขายก้อยคอยอ้าย ถ้าดอกอ้อยังช่วยไม่ได้เอามนต์สิทธิ์คำสร้อยมาครับ
มาขายอะไรครับ
ขายควายช่วยแม่ครับ
แล้วมีอะไรช่วยพ่อบ้างครับ
ช่วยพ่อนี่ยังไม่มีแต่ศิลปินหนึ่งคนที่ผมไม่เอามาช่วยที่กระทรวงครับ สอนเพชรสอนสุพรรณ เพราะถ้าเอามาแล้วข้าวไม่มีขายครับ นะครับนี่เป็น4มาตรการนะครับอย่างเร่งด่วน
ด้วยความเคารพผู้อภิปราย ดีมากเลยครับที่จะนำศิลปินเหล่านี้มานะครับมีอยู่วงหนึ่งไม่ควรจะมาล็อกคงคอยครับท่านครับไม่ควร
ครับ บอกแล้วอย่าไปพาดพิงเขาจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับ นอกสภา นอกสภา คำก็ล็อกคงคอย สองคำก็ล็อกคงคอย ท่านประธานครับ
อ้าว ครับครับถ้าร้องไห้เข้าใจเลยครับ
ครับ
ครับครับ ครับเชิญท่านณภัทรต่อเลยครับ
เมื่อเรานำลกคงคอย
ไม่เอาครับเดี๋ยวเด้งมาอีกครับ
ขออภัยท่านประธานครับ ขอถอนลกคงคอยออกครับท่านครับ เหลือแค่สอนเพชรข้าวไม่มีขายนะครับนั่นคือ4มาตรการเร่งด่วนครับที่ผมเข้ามาแล้วจะทำให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและสุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนประชาชนอย่าหวังพึ่งทางรัฐบาลอย่างเดียวนะครับต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองหน้าฝนพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่น้ำท่วมอยู่บ่อยๆนะครับให้ทำคันกั้นน้ำเลี้ยงปลาและให้เลี้ยงปลาเศรษฐกิจนะครับที่ทางกระทรวงพาณิชย์ของเราเนี่ยจะคุยกับกระทรวงเกษตรสหกรณ์นะครับขอพันธุ์ปลาบู่นะครับปลาบู่เนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับเนื้อต้มยำกินอร่อยครับ พอเอาเนื้อไปต้มยำเนี่ยเกล็ดอย่าทิ้งครับ เกล็ดไปให้กรมป่าไม้ครับ
ทำอะไรครับ
เอาไปปลูกครับ มันจะขึ้นมาเป็นมะเขือครับ พอขึ้นเป็นมะเขือก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยครับเก็บมะเขือไปแกงแต่แกงเอาแค่เปลือกและผิวของมันครับเม็ดอย่าทิ้งครับ ส่งกรมป่าไม้เหมือนเดิมครับ
ทำอะไรครับ
เอาไปปลูกครับ มันจะโตขึ้นมาเป็นโพเงินโพทองครับ เราก็ส่งให้ไปทุกบ้านทุกบ้านนะครับก็เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรานะครับฝากแค่นี้ครับขอบคุณครับ
โอ้โห ความคิดของรัฐบาลแต่ละเรื่องนี่ประชาชนคาดไม่ถึงจริงๆครับ
ไอ้ที่เขาบอกขายผ้าเอาหน้ารอดไปพอไอ้นี่มันนโยบายคลุมผ้าเอาหน้ารอดครับท่านประธานครับ
เป็นสำนวนใหม่